สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีรถสปอร์ตในตำนานที่หลายคนรอคอยการกลับมามานานแสนนาน และในที่สุดมันก็กลับมาในโฉมใหม่ล่าสุดกับ Honda S2000 ปี 2026 รถโรดสเตอร์เปิดประทุนขับสนุกที่ Honda นำเทคโนโลยีและดีไซน์ยุคใหม่มาใส่เต็มที่ แต่ยังคง DNA ความเป็น S2000 ไว้อย่างครบถ้วนเริ่มกันตั้งแต่ภายนอกก่อนเลยครับ ดีไซน์ของ S2000 2026 ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมกว่าเดิม ฝากระโปรงหน้ายาวพร้อมช่องดักลมใหม่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อน ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่คมกริบและมีไฟวิ่งกลางวัน DRL ดีไซน์บางเฉียบกันชนหน้ามี splitter คาร์บอนไฟเบอร์ช่วยเพิ่มแรงกดในความเร็วสูง ด้านข้างจะเห็นเส้นโค้งของซุ้มล้อที่เด่นชัด ล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วลายใหม่พร้อมยางสมรรถนะสูง และมีช่องดักลมข้างที่ทำงานจริงเพื่อระบายลมออกจากซุ้มล้อ ส่วนด้านหลังไฟท้ายเลดทรงยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งกันชนหลังมาพร้อม diffuser และท่อไอเสียคู่สแตนเลสขนาดใหญ่ เสริมความสปอร์ตเต็มขั้นหลังคาผ้าใบเปิดประทุนไฟฟ้าสามารถเปิดหรือปิดได้ภายใน 8 วินาทีแม้ในขณะขับที่ความเร็วไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เข้ามาภายในห้องโดยสาร Honda S2000 2026 ยังคงคอนเซปต์เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง แต่ปรับให้หรูหราและล้ำสมัยมากขึ้น เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังและอัลกันตาร่ารองรับสรีระได้อย่างดีพวงมาลัย 3 ก้านแบบ flat bottom หุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมครบถ้วน แผงหน้าปัดเป็นจอดิจิทัลขนาด 12 นิ้วที่สามารถปรับโหมดการแสดงผลได้ตามสไตล์การขับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต โหมดทัวริง หรือโหมดคัสตอมจอกลางระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.5 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose 12 ลำโพงระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องเก็บของถูกจัดวางให้ใช้งานง่าย แม้พื้นที่จะไม่ใหญ่เพราะเป็นโรดสเตอร์ แต่ก็เพียงพอสำหรับการเดินทางสองคนเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮลและยังมีช่องชาร์จไร้สายกับพอร์ต USB-C ให้ครบระบบกันเสียงรบกวนจากภายนอกทำได้ดี แม้จะเปิดประทุนก็ยังได้ยินเสียงเพลงชัดเจน ด้านสมรรถนะ Honda S2000 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จ 2.0 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุดประมาณ 320 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะสำหรับคนรักการขับแบบคลาสสิก และมีตัวเลือกเกียร์อัตโนมัติ DCT 7 จังหวะสำหรับคนที่อยากขับสบายระบบขับเคลื่อนล้อหลังแบบดั้งเดิมช่วยให้คุมอารมณ์สปอร์ตได้เต็มที่อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ราว 4.9 วินาที ความเร็วสูงสุดประมาณ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโครงสร้างตัวถังใช้วัสดุอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อลดน้ำหนัก ทำให้รถมีน้ำหนักเพียงประมาณ 1,350 กิโลกรัม ระบบกันสะเทือนปรับจูนใหม่ให้มั่นคงในโค้งแต่ยังนุ่มพอสำหรับการขับใช้งานจริง ระบบเบรกเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์ 4 pot ด้านหน้า และมีระบบ Honda Sensing ช่วยเหลือผู้ขับเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Collision Mitigation Braking System และ Blind Spot Monitoring เพิ่มความปลอดภัยแม้จะเป็นรถสปอร์ต เรื่องราคาจำหน่าย Honda S2000 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 3.2 ล้านบาทสำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดาและรุ่นเกียร์ DCT อยู่ที่ประมาณ 3.45 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดึงดูดสำหรับคนที่อยากได้รถสปอร์ตเปิดประทุนสมรรถนะสูงและมีชื่อเสียงในตำนานแบบนี้ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้ว S2000 ให้ความคุ้มค่าทางด้านสมรรถนะวัสดุและเทคโนโลยีที่ Honda ใส่มาเต็มที่ สรุปแล้ว Honda S2000 ปี 2026 คือการกลับมาที่น่าประทับใจมาก ทั้งดีไซน์ที่คมและล้ำสมัยภายในที่ให้ทั้งความสปอร์ตและความสะดวกสบาย สมรรถนะที่ขับสนุกเร้าใจและราคาที่ไม่ได้สูงเกินเอื้อมสำหรับแฟนๆ Honda ที่รอคอยความรู้สึกการขับโรดสเตอร์แท้ๆแบบเครื่องรอบจัดและขับหลังนี่อาจเป็นโอกาสที่คุณจะได้สัมผัสอีกครั้ง และสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ลอง S2000 มาก่อนโฉม 2026 อาจทำให้คุณตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ขับ